อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม The Coma ใน อี พี ที่ สามนะครับ เราจะมาลุยกันต่อเลย นี่เราอยู่ไหนไม่ได้ลืม อ๋อ อยู่ห้อง ห้อง ห้องพัก พักจาก ผีอาจารย์ จะพบกุญแจแล้วก็เจอโซเซโฮด้วย ฉันพยายามที่จะพาเขามาด้วยกับกันกับฉัน แต่เขาหายตัวไปแล้ว เซโฮ เซโฮไหนหรอ โอ้ เซโฮเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉันเอง อ้วนๆใส่แว่นดูเป็นเด็กเรียนน่ะ เอาล่ะ เพื่อนของนายก็มาอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ น่าสนใจ นายมาจากห้องหนึ่ง อี ใช่ไหม ใช่ นั่นห้องเรียนของพวกเราเองล่ะ เป็นสถานที่ที่ความฝันทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นมาน่ะ เยี่ยม นายยังคิดว่ามันเป็นความฝันอยู่สินะ ทำไมไม่ลองเปิดประตู และดูด้วยตาตัวเองล่ะ เธอ เอ่อ ยุ่งอยู่เหรอ ไปด้วยกันเถอะนะ กล้าๆหน่อยสิยองโฮ ฉันมีปัญหาใหญ่กว่าที่ต้องจัดการ ยังเห็นนั่งเล่นอยู่เลย มันมีปัญหาตรงไหนวะเนี่ย ไม่เอาน่าทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย อ้าว คือ มันไปไหนอ่ะ อ๋อ ให้เปิดประตูนั่นใช่ไหม ดีนะที่มันไม่มี ที่ไม่ต้องเก็บถ่านไฟฉาย ฉันพบบันทึก จัดมา เวทมนต์ จากกิลเซโฮ ฉันแทบไม่เชื่อสายตาในสิ่งที่ฉันเห็น เธอโทรจิตได้เหมือนกับจอมเวทที่หลุดมาจากในเกมเลย ทั้งหนังสือดินสอยางลบ พวกมันลอยไปลอยมาเป็นวงกลมเหนือหัวของเธอ ถ้าที่ผ่านมาฉันยังไม่สนใจเธอแล้วก็ ตอนนี้ฉันสนใจเธอเต็มที่แล้วล่ะ แต่เมื่อกี้เซโฮมันคือเพื่อนเราใช่ไหม เข้าใจอะไรผิดป่าวะเนี่ย ใครที่เป็น คนฆ่าตัวตายชื่ออะไรล่ะ ได้จำชื่อคนไม่เก่งซะด้วย ออกจากฝัน เธอยื่นมือมาหาฉัน เหมือนเธอต้องการที่จะให้ฉันเอาอะไรบางอย่างไปให้เธอ แล้วจู่ๆฉันก็เหมือนถูกดึงตัวกลับไป และตื่นขึ้นมา ฉันนอนหลับที่โรงเรียนถึงเช้าเลย มันเป็นฝันที่แปลกมาก แต่ฉันอยากสัมผัสประสบการณ์นี้อีกครั้ง เพียงเพื่อที่จะเจอเธออีกสักครั้งหนึ่ง กิลเซโฮ นี่ไง เซโฮคือเพื่อนเรา ถ้าจำไม่ผิดน่ะ เซโฮคือเพื่อนเรา แล้วมันก็เคยหลับเหมือนเราที่เป็นอยู่เนี่ย แล้วมันก็ตื่น คือเตรียมตัวนอนในโรงเรียนได้เลยไอ้หนุ่ม ต้องซื้อของไหม โอ้โห ของแน่นขนาดนี้ไม่ต้องซื้อหรอก ชิ เออ แล้วฉันจะทำอะไรได้ล่ะ บางทีฉันอาจจะขอยืมกุญแจจากเจ้าหน้าที่รปภสักคนได้นะ หืม อาจารย์ทรงไม่ใช่นักฆ่า แต่อาจารย์ดูไม่เหมือนมนุษย์เลยนะแต่เมื่อกี้ หรือว่าเรื่องที่เยซอพูดเมื่อกี้จะ ฉันไปต่อดีกว่า คุณปลดล็อกประตูกุญแจที่หายไปจากกระเป๋าของคุณ ตึกหลัก ตึกหลัก เฮ้ย นี่ไงเปลี่ยนแผนที่เหรอ ยังเปลี่ยนไม่ได้ ฉันไม่ค่อยคุ้นเคยกับตึกนี้เท่าไหร่ ลองไปดูที่แผนที่กันก่อนดีกว่า อ้าว เขาเพิ่งให้เปลี่ยนนี่หว่า คืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ อาจจะโดนฟัน ฟันเลือดก็จะหาย คงจะเข้าใจ มาดูที่แผนที่ อุ้ย มีสอง คือห้องพระครูกับห้องยามรักษาการใช่ไหม โอ้โห อย่างงงเลย จะมีบันไดสามชั้น อ่า มีบันไดกลางแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่แค่ ฝั่งนี้ มึงเตรียมตัวจู๊ผีหนักๆได้เลย เอาล่ะ อย่างน้อยก็หวังในห้องน้ำหน่อยแล้วกันวะ ว่าคงจะไม่มีที่แอบ เอาแล้วไงล่ะ อยู่ดีก็ไม่มีที่แอบซะงั้น นี่นะ ห้องน้ำ อ๋อ เสียงน้ำแตก เฮ้ยเฮ้ย โอเค มีที่แอบ ห้องน้ำหญิงมีที่แอบ แล้วกูจะไปจำได้ไหมเนี่ย ไม่มีของที่ใช้งานได้ เต็มเต็มกระเป๋าเลยสินะ ฉันได้รับรายงานมาว่ามีวิญญาณหญิงสาวอยู่ในห้องน้ำหญิงชั้นสาม ตอนแรกมันฟังดูเหมือนเรื่องล้อเล่นขำๆจนกระทั่งคุณคิมอาจารย์ประจำชั้นห้อง สาม เอ ได้รายงานว่าเห็นพลังงานเหนือธรรมชาติบางอย่าง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเกิดความสงสัยจึงเริ่มทำการสืบสวน เนื่องจากว่าโรงเรียนมีกฎระเบียบว่าห้ามไม่ให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องน้ำ จึงต้องมีการแบ่งกะกันเฝ้าภายในห้องน้ำซะด้วย ระหว่างการสืบสวนห้องน้ำนั้นไม่ได้เปิดให้ใช้งานในท้ายที่สุด พวกเขาสรุปว่าไม่มีวิญญาณหญิงสาวอยู่ คุณคิมไม่เห็นด้วยแต่ก็ยอมรับผลการสืบสวนดังกล่าวในที่สุด และคดีก็ปิดลง ก็นี่คือใช่ไหมล่ะ ห้องน้ำหญิง ชั้นสาม ก็คือ ห้องนี้ แต่คือก็ไม่อะไรนี่ใช่ไหม ฉันหิวน้ำแต่น้ำข้างในนี้ดูไม่สะอาดเลยเอา นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หกทุกท่านโปรดทราบ ปีนี้เป็นปีที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเธอ มันจะกระทบกับคะแนนสอบวัดผลที่ส่งผลต่อการเข้าเรียนมหาวิทยาลัย การทำงานรายได้คุณภาพชีวิตและทรัพย์สินสมบัติ ทั้งหมดในภายภาคหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับปีนี้นะ อย่าให้พลาดเด็ดขาดผู้อำนวยการลี นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องเจอในอีกสองปีใช่ไหม เด็กม สี่ เตรียมตัวเจอได้เลย มันล็อกแน่นมาก มันล็อกแน่นมากกว่าเดิมอีก เราไปที่บันไดนี้แล้วเราก็ลงดีกว่า น่าจะง่ายดี เอา พวกจะทำการซ่อมปรับปรุงระหว่างการสอบปลายภาคหรือเปล่านะ โชคร้ายที่มันเป็นระบบที่เซฮาวาเป็น คงไม่ใช่เหตุการณ์สุดท้ายที่ฉันจะแปลกใจกับมัน แล้วมึงก็มาปิดใส่หน้ากูเหรอ เฮ้ย เข้าไปใน สาม บี ได้ น่าจะอ้อมได้ ไม่มีของใช้งานได้ ไม่มีของที่ใช้งานได้ เฮ้ย รูอะไรอ่ะ What the hell นี่อะไรเนี่ย นั่นน่ะดิ ผมว่าจะเป็นช่องว่างบางอย่างที่ผ่านไปได้นะ มันเป็นอุโมงค์งั้นเหรอ มันจะนำทางไปถึงที่ไหนกันนะ เดี๋ยวก่อนสิ ไม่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 เด็ดขาด ฉันว่าฉันอยู่ห่างๆมันดีกว่า แต่ว่ามันอาจจะเป็นทางออกก็ได้นี่สิ อืม จริงๆแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะเสียนี่นะ เอาวะ ไปก็ไป อ๋อ คือรูมันไปอีกรูนึงได้เหรอ ปุ๊บไปเลย แล้วเรามาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ห้องทดลองธรณีวิทยา ก็คือออกซ้ายไปจะเจอห้อง รักษาการ ฉันจับต้นชนปลายไม่ถูกเลย มันยากเกินไป เอาดูดีก็อ่านไม่ออกซะงั้น ไม่อยากเก็บของเนี่ย มันเราไม่มีกระเป๋าเราไม่มีที่ว่าง อืม อันนี้มันติดพิษ เอาเก็บเก็บดู ฉันเจอไอเทมยาแก้พิษแต่กระเป๋าฉันเต็มแล้วนี่ไงล่ะ เหรียญ อ๋อ แสดงว่ามันไม่หายไปใช่ไหม โอเค ก็คุ้มอยู่ มีหนังสือเกี่ยวกับธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์โลกจำนวนมากมาย ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยฉันได้ยังไง ฉันไม่ได้คิดว่าจะไปเที่ยวต่างแดนที่ไหนเร็วนี้นะ ก็ศึกษาไปก่อนสิ เอาแล้วมันก็ตัน เดี๋ยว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  ถ้ามันตันแสดงว่ามันต้องข้ามอีกฝั่งหนึ่งได้ ไม่มีของที่ใช้งานได้ หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ ฉันรู้ว่าประวัติศาสตร์เกาหลีเหล่านั้นมันควรค่าแก่การจดจำนะ แต่ฉันจำเป็นต้องจำทั้งหมดเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยดีๆงั้นเหรอ <laughs> เป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเกาหลีทั้งหมด ก่อนเซฟก่อน ก็เลิกเขียนได้ไหม โอ้โห คือบังคับ แล้ว ก็คือต้องขึ้นไปนี่คือบังคับให้ไปห้องพักครูก่อนใช่ไหม โอเคก็ได้ ไม่มีอะไรละ เอา อะไรอะ ที่นี่เละเทะไปหมดเลย มันเกิดจากอะไรกันแน่นะ ไม่รู้ดิ ประตูบานนี้จะนำทางฉันไปสู่ตึกเหนือและใช่ มันล็อกอยู่ แม่งเหมือนแบบเจอประตูล็อกจนชิน บอกว่าใช่ มันล็อกอยู่ โอเค อะไรอะ ไม่เห็นอะไรเลย มันมืดมาก ห้องพักครู ถึงพนักงานทุกท่านผู้ปกครองมักจะมีข้อเรียกข้อร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพการศึกษาอยู่เสมอ และมากขึ้นทุกวันทุกวันในฐานะที่เป็นประธานกรรมการ ฉันขอร่างกฎหมาย ระเบียบเพิ่มเติม เพื่อช่วยปรับปรุงคุณภาพของโรงเรียน เพื่อให้ผู้ใช้บริการทั้งนักเรียนและผู้ปกครองของพวกเรามีความสุขมากขึ้น ฉันจึงตั้งกฎระเบียบบางอย่าง ซึ่งจะขอให้พวกท่านเซ็นยินยอมภายในสุดสัปดาห์นี้ด้วย ส่งอีเมลตอบฉันมาด้วยนะ ขอบคุณ ประธานกรรมการมอด อาจารย์ก็มีการบ้านเหมือนกันสินะ อ๋อ คือมันห้องพักครูเด็กไม่ค่อยผ่านกันหรอ ประตูล็อกอยู่ อันนี้ห้องอะไร ห้องประธานกรรมการ อ๋อ มันอาจจะต้องใช้คีย์การ์ดเพื่อเข้าไป กูว่ากูเจอแน่ๆเลย ห้ามวิ่งหรือส่งเสียงดังห้องพักครูกำลังทำงานอยู่ ห้องผู้อำนวยการจิน นึกว่าจะเจอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว กูไม่มีที่แอบ ทำไมมีที่ที่เซฟตรงนี้วะ อุ้ยห้องพักครู โอ้โห อย่างยาว ห้องพักครู นี่ไงที่แอบ กูโดนแน่ๆ อุ้ย มันแอบได้ไหมอะ ที่มันแค่เกินไป ฉันเข้าไปไม่ได้ เอาแล้วไง อื้อหือ ประตูนี้มีระบบล็อก ไม่เหมือนประตูอื่น ต้องใช้กุญแจชนิดพิเศษ ห้องพักครูเข้าไม่ได้ แล้วลงไปข้างล่างเพื่อห้องยามรักษาการก่อนแล้วกัน แต่แม่งเราไม่มีที่แอบอะ ทำไงดีวะ โอ้โห กูว่ากูโดนตรงนี้แหละ ที่นี่ที่ไปหมดมันเกิดจากอะไรกันแน่นะ วิ่งเข้ามาได้ ฉันพบบันทึก อ่ะ ไหนดูดิ ไดอารี่ของยามรักษาการ บันทึกโดยยามรักษาการคิม ตึกเรียนเก่ามากจึงต้องมีการบำรุงรักษาและซ่อมแซม ซึ่งมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆเลย แต่มันก็ดูไม่เลวนะ พื้นที่ข้างนอกที่ปรับปรุงใหม่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันยังแอบคิดอยู่เลยว่าถ้ารื้อทิ้งทั้งหมดแล้วสร้างใหม่น่าจะดีกว่า ฉันไม่ค่อยเข้าใจความคิดของผู้ก่อตั้งโรงเรียนเซฮวาเลย ว่าทำไมต้องซ่อมแซมตึกเก่าซ้ำซอกแบบนี้ด้วย ก็มันต้องซ่อมไง มึงมีตังค์ให้เขาทุบทิ้งไหมล่ะ ฉันพบบันทึกอีกอะ คำสั่งลับสุดยอด จากประธานกรรมการมอด หลังจากที่นายอ่านข้อความนี้จบแล้วให้ทำลายกระดาษแผ่นนี้ทันทีนะ เมื่อฉันให้สัญญาณให้ตัดระบบกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่ชั้นหนึ่ง และเคลียร์พื้นที่ให้ด้วย ฉันไม่สนใจว่าจะต้องทำด้วยวิธีไหน ฉันมีเรื่องต้องจัดการกับพยาบาล อย่าคิดอะไรพิเรนพิเรนนะ และจำไว้ด้วยว่าใครเป็นคนให้เงินกับนายและครอบครัว อะไรเนี่ย คอร์รัปชันในโรงเรียนเหรอ ไปทำอะไรที่ห้องพยาบาลเจอขวดน้ำเต็ม แล้วก็นี่ไง ไม่ลงวินโดว์ปลอมไหมเนี่ย คีย์การ์ดของพนักงานเจอแล้ว คืออะไรอ่ะ แล้วมันช่วยอะไรได้ แต่คือเราจะขึ้นขึ้นไป เอ้ย ถ้าถ้าอย่างนี้แม่งต้องโดนอ่ะ ปิดไฟเร็วขนาดไหนวะ โอเค ขึ้นบนขวา อุ้ย โอ้ คุณพระช่วย เธออยู่นี่เองเหรอ โอ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ ไปโอ้ยประตูจุกนี่เดินขึ้นชิวๆเดินขึ้นชิวๆเดินขึ้นชิวๆโอ้ยโอ้ยกูจะบ้าโอ้ยโอ้ยกูโดนเฉือนไปหนึ่งช็อตโอ้โหเดินผ่านหน้ากูไปเลยโอ้ยยังไม่ไปอืมไปแล้วใช่ไหมแล้วใช่ไหม พอแปะหน่อย เออ พอแปะหน่อย กินยาก่อนเลย โอ้เพิ่มแค่หนึ่งดวง แต่โอเคเราไม่ติดพิษนะ อันนี้อะไรอะ เพิ่มเลือดจำนวนมากไว้เก็บไว้เก็บไว้ฟื้นฟูกำลังกาย อืม แล้วกว่าจะปลดล็อกได้ก็โดนฟาดไปอีกหนึ่งดอก เอาละ เอาไงก่อน อ่ะ ดูจากนี้ก่อน มีรายงานมากมายและเอกสารจำนวนหนึ่ง ที่นี่ เปิดแล้วมันจะ ไม่อะไรใช่ไหม เดี๋ยวขอดูของให้เขาก่อนนะ อาจารย์ใหญ่คิม ห้องอาจารย์ใหญ่ก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ นึกว่ามีห้องแยก มีรายงานมากมาย เออ เอารายงานมากมายอีกอะ รองผู้อำนวยการจิน ขวดน้ำนี่อย่างเยอะ นี่ต้องเป็นของอาจารย์คนไหนสักคนแน่ๆเลย โอ้ โต๊ะอาจารย์ทรงอยู่ตรงนั้นไง ผ้าพันแผล ขวดน้ำ หุย ของ ห้องอาจารย์นี้ของเพียบเลยอะ นี่อะไรอ่ะ หืม นี่มันเป็น เมโมอะไรสักอย่างหนึ่ง สองหนึ่งห้าสี่สี่หนึ่ง มันคืออะไรอ่ะ มันดูเหมือนจะเป็นรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ซึ่ง เหมือนนักเรียนแต่ละคน เอ้ย นักเรียนแต่ละห้องก็เหมือนจะมีรหัส อันนี้มา มันเป็นรหัสอะไร เดี๋ยวขอ ขอ ขอแชะไว้ก่อน ขอแชะไว้ก่อน เออ เผื่อ สอง บี หนึ่งศูนย์สี่สอง สอง ซี ห้าสามสามหนึ่ง สอง ดี สี่ศูนย์หนึ่งสอง ห้องเราหนึ่ง อี สอง สอง เจ็ดเจ็ดแปด ทั้งหมดนี้มัน รหัสห้องเรียนทั้งหมดนี่นะ เยี่ยม ตอนนี้ฉันก็ปลดล็อกรหัสเข้าห้องได้แล้วล่ะ อ๋อ คือปลดล็อกรหัส ปลดล็อกรหัส กรนั่นเหรอ ชาเขียว อย่างเยอะ โอเค นี่เหมือนเป็นโต๊ะของอาจารย์ทรงนะ ฉันต้องหาสักอะไรกันแน่เนี่ย ไหนดูซิ ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันใบเกรดของฉันนี่นา แล้วของคนอื่นไปไหนล่ะเนี่ย ฉันยังไม่ได้ดูเกรดตัวเองเลย ขอแอบดูหน่อยแล้วกัน ตกสามวิชางั้นเหรอ บ้าไปแล้วนี่มันเป็นเกรดปลายภาคหรืออะไรกันแน่เนี่ย ไม่เห็นมีรายละเอียดอะไรเลย ไม่มีวันที่สอบด้วยซ้ำ มีแค่ชื่อกับรายวิชา คณิตศาสตร์ก็นะยอมรับว่าฉันงีบหลับคาบนี้เกือบทั้งเทอมเลยล่ะ สังคมศึกษาเหรอถึงฉันจะเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าสังคมหรือชอบศึกษาอะไรเท่าไหร่แต่ก็ไม่จะตกวิชานี้ได้นะ ศิลปะด้วยเหรอฉันตกวิชานี้ได้ยังไงเนี่ย ฉันคิดว่าอาจารย์ทรงคงเป็นห่วงเรื่องเกรดของฉันหมายถึงอาจารย์ทรงตัวจริงนะ อืมฉันหาเจอแค่นี้เองเยซอนอยู่ที่ไหนแล้วนะตอนนี้เธอคงจะช่วยบอกอะไรได้บ้าง คือต้องกลับไปหาเยซอนใช่ไหม อ่ะพบบันทึก ฝันร้ายอาจารย์ทรงบันทึกเองเลยเหรอ ฉันพบเจอกับฝันที่แปลกที่สุดตั้งแต่ที่เคยเจอมาในชีวิต ฉันพบเจอกับความฝันที่แปลกที่สุดตั้งแต่ที่เคยเจอมาในชีวิต ฉันกำลังวิ่งวิ่งไปตามทางเดินของโรงเรียนไล่ตามคุกกี้และชีสขนาดยักษ์ราวกับว่ากำลังหิวโหยถึงที่สุด ฉันจำมันได้อย่างชัดเจนเสมอแม้ว่าตอนที่ตื่นขึ้นมาและมันไม่เหมือนฝันอื่นที่ฉันเคยพบเจอหรือว่าร่างกายของฉันกำลังเตือนฉันว่าฉันไดเอทมากเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติว่า โลกนี้คือความฝัน และนั่นคืออาจารย์ทรงที่กำลังฝันอยู่พร้อมกับมีดคัตเตอร์อ่ะกูคงเป็นชีส อาจารย์ทรงเอามีดคัตเตอร์หั่นกูเนี่ยเพื่อจะกินชีสแน่ๆปาดชีสกินสินะ นี่ก็ปลดล็อกได้ ต้องแอบมันล็อกแน่นมาก ต้องเป็นประตูนี้เท่านั้น อาจารย์ทุกท่านโปรดทราบไม่อนุญาตให้นักเรียนเข้ามาในห้องนี้โดยไม่มีเหตุผลพิเศษถ้าจำเป็นต้องให้นักเรียนคนใดที่ก็ตามที่เข้ามาในห้องนี้ให้ระวังอย่าให้พวกเด็กๆขโมยเอกสารสำคัญไป พวกเรากำลังแก้ไขปัญหาบางอย่างที่นี่อยู่ถ้าคุณต้องการที่จะคุยกับพวกนักเรียนโปรด ใช้ห้องแนะแนวหรือห้องพักพนักงานถ้าเป็นไปได้ขอบคุณครับรองผู้อำนวยการจิน กดลองไว้ก่อนเลย เออป๊อปแปะ เออลองไปลองเปิดเครื่องนั้นดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยว มึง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 เลยมึง ไอสัตว์มันเป็นตัวเรียกแขกโอ้ยกูโดนฟันกูนึกว่าจะรอด แม่ง กูจะไม่กดอีกแล้ว โรงอาหารมันต้องไปทางไหนนะมันต้องชั้นสามนี่ไง เราวิ่งตรงไปได้นี่ อุ้ย มันล็อก มันโดนปิดต้องขึ้นไปแล้วก็อ้อมไปอีกเหรอ โดนไปแบบ จัดเต็ม มึงมา ปูดเขิดอะไรกูไม่สน โอ้ยเรามีห้าดวงแต่ทีแรกนี่ โอ้โหแล้วไม่มีการแจ้งเตือนของเสียงพงเสียงเพลงอะไรทั้งนั้นกูปลดล็อกก่อนเลย ไม่รู้ว่ากูวิ่งก่อนเลย โอ้ยโอ้ยเกือบโดนไปแล้วไหมล่ะ เข้ามาห้องนี้ไม่ได้ใช่ไหมรู้นะรู้นะมันเข้ามาไม่ได้นะไอ้ ไอ้หนู ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก ไปซื้อแล้วกันแล้วจริงๆก็ซื้อยาไว้ก็ได้นี่ เพิ่มหัวใจ คือตอนนี้ในกระเป๋าเรามีของที่มันจำเป็นอะครบละ ซื้อไปเลย สองพันหรือว่าเก็บเอาวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อดีกว่า แต่เราก็ไม่มีเลือดเลยนะ ไปซื้อไว้แหละ หวานหมู มีตังค์ใช้ เอ้าอุ้ย ไม่หรอกอันนี้มัน safe zone เฮ้ย เอ๊ะคุณเป็นใครอ่ะ เขาไม่รู้ตัวเลยหรือไงว่าเขาทำฉันเสียเวลาเอ้า เออสวัสดีครับคุณกำลังคุยกับใครอยู่งั้นเหรอ ฉันว่าพวกเราควรหาทางออกจากที่นี่นะครับผมไม่รู้ว่าคุณสังเกตเห็นหรือเปล่านะแต่ว่า อุปปากนะไอเด็กน้อย เฮ้ยใจเย็นก่อนสิครับ คุณกำลังทำอะไรอยู่กันแน่เนี่ย หน้าที่ของฉันคือการบันทึกแค่นั้นเองนักจดบันทึก ผู้บันทึกในสิ่งที่เห็นและได้ยินมา ไปได้แล้วฉันยุ่งอยู่ ผู้ชายคนนี้คือคนที่ติดเมโมทั้งหมดทั่วโรงเรียนงั้นเหรอ แล้วทำไม คุณถึงติดพวก ไว้บนกำแพงล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของฉันเดี๋ยวก่อนนะทำไมนายถึงเอาแต่ถามกันล่ะ นายไม่มีอะไรอย่างอื่นให้ทำนอกจากการ นอกจากมากวนฉันงั้นเหรอไปไกลๆเลยไปฉันมีอีกอย่าง อีกหลายอย่างอย่างที่ต้องบันทึกไว้เวลาไม่ค่อยจะมีเดี๋ยวก่อนสิคุณเห็นเด็กสาวที่สวมชุดนักเรียนแปลกๆหรือเปล่าครับเด็กสาวเหรอฉันเห็นคนหนึ่งอยู่ที่ตึกตะวันตกน่ะเธอกำลังตามหาใครบางคนอยู่เยี่ยม หวังว่าจะตามหาฉันอยู่นะอย่างไรก็ตามพวกเราควรจะออกจากที่กันนะไม่งั้น ฉันตอบคำถามนายแล้วจะไปไหนก็ไป โอเคครับโดนไล่เสย แต่ชุดแกเหมือนแกอยู่ที่นี่มานานแล้วอะ ตึกตะวันตกก็คือฝั่งนี้แต่คือไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหม อือหืออืมเมื่อกี้ก็เอาสักกูคอแตกเลย ดีที่ฟาดไม่โดน เอาละเซฟก่อน เอาละครับสำหรับ อี พี ที่สาม อืมได้อะไรเพิ่มมากขึ้นไหมบอกเลยไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเพิ่มมากขึ้น เหมือน อี พี นี้มาวิ่งหนีผีอย่างเดียว อาจารย์ก็ดูทรงแล้วน่าจะหิวเป็น เห็นเราเป็นชีสเลยเอามีดมาไล่ฟันแน่เลย ครับจะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดทุยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะอย่าลืมล่ะ คอมเมนต์กันด้วยล่ะถ้าสนุกหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็ตามนะครับ จะตอบทุกคอมเมนต์เลย นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ